สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนและแฟนคลับของพี่เฟรมนะคะ ก็คือตอนนี้พี่เฟรมเพิ่งกลับมาถึงห้องหลังจากช่วงตีห้าพี่เฟรมตื่นไปส่งน้องฟิล์มแปลงเพศนะคะ เพราะว่าคุณหมอทิติอ่ะท่านให้แปลงเพศตอนเช้า เพราะว่ามันมีเคอร์ฟิวปกติท่านจะแปลงตอนเย็นนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไปเสร็จสามสี่ทุ่มแต่ว่าเดี๋ยวคุณหมอทิติกลับบ้านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือว่าพี่เฟรมก็มาถึงห้องแล้วนะคะ ก็คือว่า พี่เฟรมเอ่อ ขอบคุณน้องปิมมากนะคะ ที่ให้กระเป๋าวินเทจของพี่เฟรมมา ขอบคุณมากนะคะ น้องปิม แล้วก็วันนี้จะมาไขข้อสงสัยนะคะ ว่า วิธีการดูแลเพราะว่าทุกคนน่ะ ถามพี่เฟรมมาเยอะมากบอกว่าพี่เฟรมคะทำไมพี่เฟรมไม่รีวิวการดูแลแปลงเพศเดี๋ยวพี่เฟรมจะบอกให้ว่าการดูแลแปลงเพศนะคะ พี่เฟรมแหย่โมนานแค่ไหนคะการแหย่โมเดือนแรกนะคะแหย่ตอนเช้าหนึ่งครั้งประมาณ สามถึงสี่สิบ นาที ตอนเย็นหนึ่งครั้ง สามสิบ นาทีถึงถึงสี่สิบ นาทีเหมือนกันค่ะ ก็คือวันหนึ่งสองเวลาทำประมาณเดือนหนึ่งนะคะแหย่โมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะมีเพศสัมพันธ์กับแฟน หรือว่าเราจะใช้งาน ถ้าเราได้ใช้งานแล้วเราก็ไม่ต้องแหย่โม แต่ถ้าเกิดว่าเราแหย่โมไปแล้ว แล้วไม่มีแฟนก็ต้องแหย่ต่อ แต่ถ้ามีแฟน แฟนไปต่างประเทศ ผ่านไปอาทิตย์สองอาทิตย์เราก็ต้องแหย่นะคะ เพื่อมันจะไม่ให้ช่องคลอดมันตีบตันนะคะ บางคนได้ความลึกเจ็ดนิ้ว ไม่แหย่โมเลยมันก็ตื้นเข้ามาเป็นหกเป็นห้านะคะ เพราะฉะนั้นพี่เฟรมจะบอกว่าการแหย่โมเราต้องแหย่ตลอด ไม่ใช่ว่าตลอดชีวิตนะคะ พอเรามีแฟนเราก็เลิกแหย่ไปเลย เพราะฉะนั้นตามนี้นะคะ การแหย่โมแหย่นานแค่ไหนพี่เฟรมก็แจงไปแล้ว อีกอย่างการดูแลหลังแปลงเพศไป หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เราดูแลแค่ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ การดูแลเราก็จะดูแลการแช่น้ำอุ่นน้ำร้อนเบตาดีนหรือว่าน้ำเกลือค่ะ แช่ให้สะอาดแล้วก็ล้างส่วนล้างให้สะอาดหลังจากแหย่โมเสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้จิ๋มสะอาด ไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่คันในช่องคลอดด้วยค่ะ เสร็จเรื่องแปลงเพศแล้วนะคะ เป็นเรื่องการทำหน้าอก การทำหน้าอกหลังจากผ่าหน้าอกเสร็จ รัดผ้าก๊อซไว้สามวันค่ะ แต่ว่าช่วงสามวันนั้นเราต้องถอดผ้าก๊อซออกมาเพื่อเช็ด เช็ดเสร็จเราก็ต้องทาแป้ง ทาแป้งให้มันแห้งเสร็จ เราต้องรัดผ้าก๊อซเข้าไปใหม่นะคะ คือรัดผ้าก๊อซเข้าไปใหม่เพื่อที่จะให้นมชิด แล้วก็ให้ถุงอ่ะไม่ไหล เราจะไม่หน่วง แล้วก็จะได้ไม่เจ็บนะคะ นะคะ ผ่านไปสักสามวันเจ็ดวันมาหาหมอตัดไหมเสร็จ หลังจากนั้นค่อยซื้อ sport bra มาใส่ สองอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่ง หน้าอกเราก็จะเข้ารูปเสร็จแล้ว พอผ่านไปเดือนสองเดือนมันก็จะหายบวม เราก็ใส่ยกทรงได้ นี่คือ การทำหน้าอกนะคะ การดูแลการทำหน้าอก สาม การทำจมูก การทำจมูกจะทำประมาณ สี่สิบ นาทีถึงหรือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง พอทำนะพอทำจมูกเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะต้องดูแลโดยการนอนท่าตรง นอนท่าตรงตลอด เอ่อสักสามวันค่ะไม่นอนเอียงเพราะว่าแรงโน้มถ่วงมันทำให้ซิลิโคนไหล เราต้องนอนท่าตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็ห้ามมือห้ามอะไรโดนเด็ดขาดนะคะ มันจะทำให้จมูกเบี้ยวนะคะสามสี่เรื่องตาสองชั้น ตาสองชั้นเนี่ย บางหมอโดนน้ำได้บางหมอโดนน้ำไม่ได้แต่พี่เฟรมอยากแนะนำให้ว่าไม่ต้องโดนน้ำดีกว่าค่ะทำตาสองชั้นมาก็คือแบบว่าให้ใส่แว่นดำดูแลตัวเอง อาทิตย์สองอาทิตย์ทุกอย่างก็ดีค่ะ นี่พี่เฟรมบอกการดูแลนะคะ ส่วนเรื่องสะโพกฉีดเสร็จสามวันห้าวัน ก็ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ฉีดเสร็จใหม่ๆสามวันห้าวันเราต้องหาอะไรรัดช่วงสะโพกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวยามันไหลนะคะ เพราะฉะนั้นพี่เฟรมแจงรายละเอียดไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใคร สนใจที่จะถามอะไร หรือว่าอยากเห็นรีวิวของพี่เฟรมเข้าไปดูที่ YouTube นะคะเฟรมศัลยกรรม หรือไม่ก็ เอ่อ Google เฟรมศัลยกรรม แปลงเพศหมอทิติอะไรเงี้ย YouTube ตอนนี้มีแล้วนะคะ เข้าไปใน YouTube เฟรมศัลยกรรมได้แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ด้วยนะคะ ใครชอบพอยังไงโทรมาคุยกับพี่เฟรมได้ค่ะ มีอะไรโทรหาพี่เฟรมนะคะ สวัสดีค่ะ